เออลำเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยละยิงละ
นี่อะไรนะ
รีบปืน ลำเลยกูยิงกูยืนอยู่เสียไป
เหี้ย เหี้ยตายตัวตายขาดแล้วพี่เบน
โอ้โห เฮ้ย
เอาชิบหายมันต่อย
ไอ้เหี้ยมันใช่กล้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันต่อยต่อยตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
มันใช่กล้าไอ้เหี้ย ไอ้กูเซ็งกันเนาะ
เฮ้ยใครพกระเบิดมา
ต่อยกูตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
คือไปชาร์จเลยไอ้เน่ามันมีปืน
มันมีปืนแล้วมันเก็บปืนกูแล้ว
เออมันได้ปืนแล้วมันได้ปืน คือไปเลย
เดี๋ยวฉันขึ้นไปเอง
คือไปเลยคือไปชาร์จเลย นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นมันต่ออยู่น่ะ
เออน่ะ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 
ลำไปเลย
น่ะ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 เออยิงเลย
ยิงด้วยยิงด้วย ยิงตัวเฮ้อโอ้
ยิงว่ะโดนโดน
ยิงด้วยเต้โอ้
โดนมันต่อยตายหมดเลย
มันโดนตกโดนต่อยตายยกตีเฮียเอ้ยโอ้
พอพอละเล่นกันเด้อ
คิว ลงไหน เห็นได้ปืนไม่เห็นมีปืนวะ นี่ไงเจอแล้ว
ใช่ไหม
ไม่เจอ
นี่เมาเลย
เขาวิ่งเร็วไหนวะ
ฮะ
ฮะ
มึงมีตะคิวไงมึงก็กดวิ่งไม่เห็นนี่แหละ
เออ
นี่
เออตายแล้ว
อาลูกศูนย์อ่ะแม็กนึง
โอเค
อ่ะ
ไป ขึ้นรถขึ้นรถ
มึงไม่ฟาร์มอะไรเนี่ยมึงยังไม่ฟาร์มอะไรนะของเต็มนะ
เออ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
ไปไปยิงกัน ไปเลยไปเลยเอาเลย
ฮะ
เอาไปละ
เออ
ไหนมันใครกระโดดก่อน
เห็นมีใครขึ้นรถแถมเห็นมีขึ้นรถเออ
เอ้าเสียงรถอะไรวะ ยิงแม่
อืม นี่สาด นี่ นี่ไอ้พวกไม่มีปืนนี่แหละชอบใช่ไหม แกอยู่ไหนน่ะ ไหนมันอยู่ไหน ตายยังน่ะ ชนแม่งเลย
ตายไปแล้ว
เออตายหมดแล้วนะ
เฮ้ยข้างหลังนะ
ถอยหลังได้ไหมเนี่ย อ๋อชิบหายแล้ว
ตายแล้วมามาฟาร์มมาฟาร์ม มันกูนี่ซบเต็ม
เออ
เฮ้ยไหนน่ะ
เฮ้ยไหนไหน ไหนวะ
ตายแล้ว
เฮีย นี่แหละมี ทีมดี
ได้ก้อยยัง
ได้แล้ว
หมวกอ่ะหมวกไอ้หมวกเขียวน่ะ
ได้แล้ว เออ
หมวกหมวกหมวกหนึ่งอ่ะ
เออ <laughs> เออเรียบร้อยแล้วสงสัยต้องเดือนแล้วเนี่ย
ยังยังยังใจเย็น โอ้
อืม
ดูถูกอะกูนี่ น้องโคโตดีๆกว่านั้นเลย
ใช่ไหม
นั่นไงกว่ากูเห็นมันเลี้ยงแป๊บอยู่
ไงไง อะไรอะไรกันนี่เจอแล้ว มาจากไหนวะนี่นี่ตัวนี้ ตายแล้วตายแล้ว
ตามมันสวย
เดี๋ยวตัวนี้แกขามายัง
พาแล้วแล้ว
เออ
วิ่งหางกูอ่ะไม่ต้องพันเดือดหรอกวิ่งหางกู
เออเดี๋ยว เดี๋ยว
วิ่งหางกูอ่ะเลือดจะติดเลยเรื่องมัน
เออ
สายเติมมาสายเติม
เยี่ยม เออมันต้องงั้นดิ
จะทำให้วิ่งเร็วตัวโกงเนาะ เอาลงไปเนี่ย โอ้
เดินไปนี่แหละ
เดี๋ยวไม่อยู่ละ
อืม แต่ว่าวงมันจะยุบมาทางไหน เขียวิ่งไว้เถอะวะ
ก็ไม่ต้องถือปืนไง
ไม่ถือกันนี่ถือเลยกระทะเนี่ย
มึงต้องใช้ skill เสริมนะมึงมีมึงมี skill ไหม
เออเออใช่ใช่ใช่
skill เสริมพวกเคลลี่พวกอะไรเงี้ย
ได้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 
ใช่หลายหลาย skill อ่ะ ได้ศิลปะไหม นี่นี่ ของ ยิงอยู่ล่างไง
นู่นนู่นจุ๊บแล้วจุ๊บแล้วจุ๊บแล้ว
เหนื่อยไหม ไหน
เนี่ยนั่น ไปลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไว้ ทำเล่น
ไปเอ้ย
เดี๋ยวเพื่อนมา เดี๋ยว มาไปเลยดิ
ยาว เอา เอา
เดี๋ยวทุกคน
หกคน เหลือห้าเหลือสี่เนี่ย
มาแล้ว
นับเราเจอแล้วเจอแล้ว ตัวไหน ตัวไหน คือ
ตอนนี้มันอยู่หลังอยู่
มันอยู่หลังอยู่หลังอยู่
ใจเย็นๆ
เย้ยข้างหลังหลังหลัง เฮ้ยเหี้ย ไหนวะ
หลังเอาหลังเอาไหน ใจเย็นอาจารย์ เพิ่งหลังเราต่อมาละ
เออเก็บสกิลเก็บพอแล้ว
ฮะ ใจเย็น เราวิ่งเข้ามาก่อนจะ
เออมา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  ไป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 โอ้ยเหี้ยเอ้ยชิบหายแล้ว
เอ้ยหมู
เฮ้ยระเบิดระเบิด เหี้ยเอ้ยปืนลูกซอง เลื่อนข้างหลังแกเนี่ย
คนเรียนหลายหลายคนนะ
อะไรตีกันอยู่นะ ข้างหลังข้างหลังเห็นไหมเออ มามาหิวหิวหิวหนึ่งเออมา เอ้ยคานคานมาแบบนี้ เนี่ยไอ้สัตว์ยิงก็ดี ยิงก็ดี
โอ้เดี๋ยวเจ๊ตื่น รับโอ้
นี่
โห
ไปที่ตรงเวียนนะ ไปดิ
ถ้าไปเห็นตัวทับอย่างนี้มันก็ไม่เก่งหรอก
อืม
ลงไหนพี่ลงบ้านหรือลงอะไร คนอยู่บ้านหลังหนานี่เด้อ นั่นน่ะขึ้นเก็ตสกีอ่ะ
วีเวนหรือเปล่า
เนี่ยฮะ ผมยิงมันอยู่จริง
ไปไปเนี่ย
นี่ไง ไม่ใช่มีอะไร บวกกันเลยเด้อ ไม่ไหวจริงๆไม่มีปืนเลย
น่าน่าน่า
ร่วมหนึ่ง
อุ้ยปืนยิงไกลอ่ะ
จะไม่มีปืนข้างหลังเลย มีก็บอกเดียว
ตามไหม เฮ้ยใครปืนยิวยิงวะแข่งกันน้องกูนี่
ไม่ยิงมันตีกันนะ ครับคิดว่าเอาเฮ้ย
นี่ไง
เหมือนมันอยู่บนบ้านเนี่ย
อืมเห็นแล้ว
โอ้ยแล้ว ชาร์จใหม่เลยสัตว์
มันอย่าโทรมา โอ้รำคาญ ไหน แค่ตายก็ต้องนี้
ทำเลยไหม อยู่นี่แหละอันยิงแล้วมันอยู่บนมีปืนมันมีปืนหิว
โอ้ โอ้
เออลำเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยละยิงละ
มีอะไรนะ
มันมีปืน ลำเลยกูยิงกูยืนอยู่เทปไ
เหี้ย เหี้ยตายตัวตายขาดแล้วพี่เวน
โอ้โห เฮ้ย
เอาชิบหายมันต่อย
ไอ้เหี้ยมันเทก้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันต่อยต่อยตายเลยไอ้เหี้ยเอ้
มันเทก้าไอ้เหี้ย
ย
ไอ้กูเซ็งกันเนาะ
เฮ้ยใครว่าระเบิดมา
ต่อยกูตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
คือไปชาร์จเลยไอ้เน่ามันมีปืน
เนี่ย
มันมีปืนแล้วมันเก็บปืนกูแล้ว
เออมันได้ปืนแล้วมันได้ปืน คือไปเลย
เดี๋ยวฉันขึ้นไปเอง
โอเคไหม
ไอ้เหี้ยมันใจกายไอ้เหี้ย
เหี้ยโดนต่อยตายเลยแม่ง
เล่นเกมอยู่แป๊บนึง
มาเนี่ย
เล่นเกม
เจ๊ รอแป๊บนึงพอ เดี๋ยวเอ้ยกูกระโดดยิงกันมาได้อีกเอ้ยกูจุดไม่มา
ร้อนไหม
คือไปเลยคือไปชาร์จเลย นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นมันต่ออยู่น่ะ
เออน่ะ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 
ลำไปเลย
น่ะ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 เออยิงเลย
ยิงด้วยยิงด้วย ยิงตัวฮือโอ้
ก็ยิงไม่ทัน
ดูอ่ะโดนโดน
ยิงด้วยเต้โอ้
โดนมันต่อยตายหมดเลย
มันโดน ต่อยตายยกตีเฮียเอ้ย โอ้
หายกู
คิว
พอพอละเล่นกันเด้อ
ที่บัตรเด็ดเลย
คิว